Super Free Pass เป็นระบบใหม่ในเกมที่ทำให้ผู้เล่น ROV ได้รับของรางวัล Exclusive มากมาย โดยที่ไม่ต้องเสียเงิน โดยที่ของรางวัลประเภทนี้จะมีอยู่ใน Super Free Pass เท่านั้น ไม่ต้องสุ่มดวง ไม่ต้องใช้เงินซื้อเหมือนหวย ก็ได้รับของรางวัลมากมาย
ไม่เหมือนกับหวยที่เรานั้นต้องใช้ทั้งเงินซื้อแล้วก็ต้องใช้ทั้งดวงสุ่ม และอีกทั้งยังมีฮีโร่ตัวใหม่ที่ชื่อว่าโกเวล่าใน patch อัปเดตนี้จะมีให้รับใน Super Free Pass ก่อนเป็นที่แรกเท่านั้น สามารถรับได้เร็วสูงสุดภายในวันเดียวหากทำกิจกรรมครบ สายเก็บเงินสายไม่ชอบเสียเงินต้องชอบ Super Free Pass นี้แน่นอน และถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแต่ไม่มีเงินเติมเกม ROV นั้นก็ยังใส่ใจพวกคุณอยู่ โดยการเพิ่มระบบนี้เป็นครั้งแรกที่เกม ROV เท่านั้น ตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่เข้ามาเพื่อให้ผู้เล่นทั่วไปสามารถเข้าถึงรางวัลพิเศษได้ง่ายมากขึ้น ส่วนกิจกรรม Super Free Pass นั้นเริ่มวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปพร้อมกับเกมอัปเดตใหม่นั่นเอง ใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายเก็บเงิน ต้องรีบเล่นกิจกรรมนี้ก่อนกิจกรรมนี้จะหมดเขตนะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็น skin ทั้ง เจ็ด skin ที่จะแจกภายในเดือนนี้เดือน เจ็ด นะคะทุกคน ใครที่เป็นสายฟรีไม่ชอบเติมเกม หรือว่าแอบแม่เติมเกมก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกิจกรรมนี้นะคะทุกคน พลาดแล้วพลาดเลยนะทุกคนแจกตั้ง เจ็ด skin เลยนะ